มือปราบสิบทิศภาคสอง จอมบงการ ตอนที่หกสิบเก้า จากบทประพันธ์ของสิงขอน แต่กลุ่มของนายโยธินรัฐมนตรีช่วยดิลกและอัยการเอกภพต่างก็รีบผวาเข้าไปยืนชิดประตูลูกกรงห้องขังสามซึ่งโยธียืนรออยู่แล้วเขารีบไหว้พี่ชายและเพื่อนพี่ชาย หวัดดีครับเฮียหวัดดีพี่ดิลกหวัดดีพี่เอกภพ หวัดดีโยธีเฮ้ยไม่น่าพลาดเลยอีกนิดเดียวก็จะถึงหลักเขตเฮียกับพวกว้าแดงรอรับกันเพียบเลย โยธินกระซิบกระซาบบอกผู้เป็นน้องชาย ผมกับทุกคนโดนทหารพรานหักหลังโยธีรีบกระซิบบอกเช่นเดียวกัน รู้แล้วพวกเราไม่นึกเลยว่ารองวิเชียรจะเป็นคนแบบนี้ ผมแค้นมันชิบหายเลยขอให้ออกไปเถอะผมจะจ้างมือปืนหลอกกระบาลมันไอ้ละยำ วางใจเถอะนาประเดี๋ยวพี่จะเจรจากับมือปราบสิบแผ่นดินเราเตรียมแผนกันมาหมดแล้วให้ท่านรักสกุลเป็นหัวหอกใหญ่พี่กับท่านรองผบ.ตำรวจเป็นกองกลางอัยการกับท่านเอกมลเป็นกองหลังรับรองมือปราบสงครามสิ้นฤทธิ์แน่ รัฐมนตรีช่วยดีลกปลอบน้องชายเพื่อน ครับหมดเท่าไหร่เท่ากันนะพี่ดีลก ขอเพียงผมได้พ้นจากไอ้ห้องนรกนี่สักที โยธีบอกเสียงรัวเร็ว กลุ่มของผู้กำกับสนามยืนห่างออกมาโดยมีรองขันตีสวปอาริยะและสวสสกิจยืนคุยกันเบาๆด้วยสีหน้าปลอดโปร่งไม่มีใครเครียดแม้แต่คนเดียว ท่านรองมาลากระซิบบอกผมเมื่อกี้แล้วว่าต้องจี้จุดพวกมันเรื่องทำให้ผู้ต้องหาหนีให้หนักก่อนที่จะมีการเจรจาใดๆ พันตำรวจเอกสนามเอ่ยเป็นเสียงกระซิบ ผมเห็นสีหน้าของพวกมันแต่ละคนแล้วเหมือนไม่ได้ถ่ายมาสามเดือนมันสะใจผมซะจริงๆ พันตำรวจโทอาริยะแค่นเสียงเหยียดยิ้ม มันบอกว่าประเดี๋ยวจะบรรยายสรุปเรื่องผู้ต้องหาหนีแหม ผมอยากให้ถึงเวลานั้นเสียจังอยากดูว่ามันจะปลิ้นปล้อนเอาตัวรอดแบบไหน พันตำรวจตรีกิจว่านั่นน่ะสิผู้กำกับสนามรับ เหมือนนึกขึ้นได้จึงรีบเอ่ยเสียงรัว นี่ก็หลายชั่วโมงแล้วนะพี่ชัยรัตน์กับก้องเกียรติไปกัน ทำไมไม่โทรรายงานเลยผมเตือนแล้วเตือนอีกให้โทรทุกระยะมือถือก็มี ชัยรัตน์ที่ผู้กำกับสนามว่าก็คือร้อยตำรวจโทชัยรัตน์รองสวป ซึ่งเป็นหมากตัวสุดท้ายที่พาก้องเกียรติหนีออกทางหลังห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลงุ้มฟ้า ผมว่าเบ็ดหมดแน่นอนชัยรัตน์ถึงไม่ยอมโทรแต่ก็น่าจะโทรตามตู้นะครับ พันตำรวจโทอาริยะว่า กลุ่มนายตำรวจใหญ่โรงพักงุ้มฟ้ายังคงคุยกันเบาๆไม่เครียดเพราะตัวการสำคัญคือก้องเกียรติได้หนีไปแล้วถ้ายังอยู่พวกเขาจะโดนรื้อฟื้นเรื่องเงินสามล้านอันเฉาโชนั่นหมายถึงว่าคุกสถานเดียว นอกจากสบายอกสบายใจไกลคุกแล้วนายตำรวจทั้งหมดต่างก็ฝันเห็นเงินยี่สิบห้าล้านที่ก้องเกียรติซื้อออกจากคุกจะลอยเข้ากระเป๋ากันในไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า ถ้าก้องเกียรติไปถึงกรุงเทพแล้วโอนเงินเข้าบัญชีของผู้กำกับสนาม อ่าเส้นทางเงินทองของพวกเขาช่างปลอดโปร่งเสียจริงตรงกันข้ามกับเส้นทางของมือปราบสิบแผ่นดินกับทีมงานทหารและตำรวจซึ่งอึมครึมเสียเหลือเกิน ในที่สุดก็มานั่งกันในห้องประชุมที่ที่ซึ่งมือปราบสิบแผ่นดินยึดเป็นกองบัญชาการ ทว่าตัวบุคคลที่เข้าประชุมลับสุดยอดได้ถูกกำหนดคือพลเอกรักษกุลหัวหน้าพรรคความหวังปวงชน พลตำรวจเอกมาลารองผบตร พลตำรวจโทสงคราม ผู้บัญชาการตำรวจภาค พันโทวิเชียรรองผู้บังคับการกรมทหารพรานค่ายงุ้มฟ้า พันตำรวจโทเอกรัฐรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวน พันตรีผุดผ่อง ผู้บัญชาการร้อยทหารพราน นายเอกมลรองหัวหน้าพรรคความหวังปวงชนนายเอกภพอัยการกรมนายโยธินและรัฐมนตรีช่วยดิลก ส่วนตำรวจท้องที่เข้าร่วมสี่นายคือผู้กำกับสนามรองผู้กำกับขันตีสวปอริยะสวสสกิจ ห้องประชุมถูกปิดสนิทตำรวจและทหารพรานเฝ้านอกห้องอย่างแน่นหนา การประชุมลับสุดยอดเริ่มขึ้น พลเอกรักษกุลเป็นประธานโดยอัตโนมัติเพราะอาวุโสกว่าใครๆและยังมีบารมีมากแม้จะไม่มีตำแหน่งทางการเมืองขนาดนี้ได้เอ่ยขึ้นช้าๆเรียบๆท่านผู้บัญชาการสงคราม ท่านรองผู้การกรมทหารพรานและเพื่อนตำรวจโรงพักแห่งนี้ ผมมาวันนี้ด้วยตนเองถือว่ามาอย่างส่วนตัวที่สุดลับที่สุดเพราะไม่ให้สื่อมวลชนใดๆทราบไม่มีการออกข่าวอะไรทั้งสิ้น ครับมันเป็นเรื่องเสียหายต่อพรรคต่อส่วนรวมถ้าออกข่าวไป พรรคผมจะต้องเป็นรัฐบาลในโอกาสไม่ไกลนี้ทุกท่านคงทราบดีเพราะฉะนั้นจึงมาขอความร่วมมือจาก ท่านผู้บัญชาการสงครามและท่านรองวิเชียรซึ่งเลือดของผมสีเดียวกับท่านรองวิเชียรถือเป็นน้องนุ่งด้วย ผมขอต่อท่านทั้งสองแบบตรงๆและก็แบบลูกผู้ชายนี่แหละว่าคดีทั้งหมดที่เกิดขึ้นเวลานี้คือให้มันเบาบางลงบ้างอย่าหนักหนาสาหัสเช่นเวลานี้เลยและอย่าฆ่าอย่าแกล้งกันเลยทำบุญแก่พวกเขาสักครั้งเถอะนะท่านสงครามน้องวิเชียร พลเอกรักษกุลมาลงที่ทั้งสองดื้อๆพร้อมทั้งรอคำตอบโดยจ้องหน้านิ่งมีรอยยิ้มบางๆแบบเป็นมิตรสุดขั้ว พันโทวิเชียรชิงพูดขึ้นก่อน สำหรับผมไม่มีอะไรหรอกครับถ้าท่านสงครามโอเคผมก็โอเคทันที ขอบคุณมากน้องพี่แล้วท่านสงครามล่ะ รักษกุลขอคำตอบด้วยซุ้มเสียงเนิบนาบนุ่มนวลได้ครับ ผมหมายถึงโดยรวมแต่ต้องมาพิจารณาเป็นรายๆไปเพราะความหนักเบาแห่งคดีนั้นไม่เหมือนกันครับเรื่องแบบนี้ท่านอัยการเอกภพทราบดีใช่ไหมครับ สงครามโยนลูกบ้าง อัยการเอกภพรีบรับแทบไม่ทันใช่ท่านสงครามพูดถูกแล้วครับ ขอบคุณมากๆงั้นว่ากันตามรายการไปเลยนะผมจะพูดจะขอแบบตรงไปตรงมาให้ได้ไม่ได้ก็ว่ากันไป คือยาบ้าหกล้านเม็ดให้คงไว้เช่นนั้นแต่ตัวผู้ต้องหาผมขอเปลี่ยนเป็นชนกลุ่มน้อยที่ชายแดนเกิดปะทะกันตำรวจและทหารพรานยึดได้ของกลางดังกล่าวชนกลุ่มน้อยทิ้งรอยเลือดเป็นทางแบบนี้ดีไหมครับ เป็นการขอที่มาหือมาจริงๆแต่ก็ตรงไปตรงมาสายตาทุกคู่หันมาจับจ้องที่ใบหน้าคมเข้มของมือปราบสิบแผ่นดินโดยอัตโนมัติ เมื่อกี้ผมบอกท่านไปแล้วว่าโดยรวมนั้นผมไม่ฆ่าไม่แกล้งใครทั้งสิ้นหนักผมก็จะให้เป็นเบาแต่มีข้อแม้ว่าจะต้องพิจารณาเป็นรายๆไปเนื่องจากคดีความนั้นมันจะมีความหนักเบาอยู่ในตัวของมันเองโดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้นผมจำเป็นที่จะแจ้งให้เป็นอย่างๆไปเสียก่อนถึงจะพิจารณาตามที่ท่านขอเปลี่ยนผู้ต้องหาเป็นชนกลุ่มน้อยคืออย่างนี้ครับในเวลานี้ผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องหานำเข้ายาบ้า มียาบ้าในครอบครองและจำหน่ายเพื่อจำหน่ายยาบ้าได้แก่นายโยธีนายอ่ำนายน้อยสามคนเนี่ยผมตั้งข้อหานำเข้ายาบ้าเพราะบรรทุกยาบ้าหกล้านเม็ดมาจากฝั่งพม่าที่ช่องแคบนางแล ผิดพรบยาเสพติดมาตราหกสิบห้าวรรคหนึ่งชุดนี้เปลี่ยนตัวผู้ต้องหาได้ผมเอานายน้อยออกไปเป็นพยานหลวงเสีย ในราวีผมตั้งข้อหาจำหน่ายมีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายยาบ้าหกล้านเม็ดในก้องเกียรติผมตั้งข้อหามีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายยาบ้าหกล้านเม็ดส่วนพันเอกเรืองเผากับสิบเอกมานะผมตั้งข้อหาร่วมกันมียาบ้าหกล้านเม็ดในครอบครอง ทหารสองนายนี้ไม่ได้ตั้งข้อหาจำหน่ายเพราะรับจ้างคุมเท่านั้นผิดพรบยาเสพติดมาตราหกสิบหกวรรคหนึ่งผมเปลี่ยนผู้ต้องหาให้ท่านอีกคนตามที่ท่านขอคือผมจะกันสิบเอกมานะออกเป็นพยานหลวงนอกนั้นคงไว้ดังเดิมครับนี่คือสิ่งที่ผมได้ให้ท่านตามที่ขออะไรกันให้แค่นี้เหรอ พลเอกรักสกุลตบโต๊ะโครมเบาๆอย่างลืมตัวครับท่านผมก็ทำตามสัญญาแล้วนี่ว่าจะให้เปลี่ยนตัวได้ผมก็ให้ทั้งสองคนนะครับ สีหน้าค่าตาของพลเอกรักสกุลทะมึงทึงขึ้นมาทันใดก่อนหน้านี้ยังยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เลย อัยการเอกภพโพล่งขึ้น คุณมีพยานหลักฐานแน่ชัดหรือผู้บัญชาการถึงได้ตั้งข้อหามั่วไปหมดแบบนี้มีครับเชิญท่านรองวิเชียร ผมพันเอกวิเชียรรองผู้บัญชาการกรมทหารพรานค่ายงุ้มฟ้าได้ร่วมกับนายก้องเกียรตินายโยธีด็อกเตอร์ราวีและพันเอกเรืองเผ่าเจ้านายผมวางแผนซื้อซื้อขายขายยาบ้ากับอาวุธปืนตลอดมาอันเป็นโครงการของด็อกเตอร์ราวี เหตุการณ์ทั้งหมดผมรายงานเป็นความลับสุดยอดถึงท่านผู้บัญชาการทหารตลอดเวลาและทุกระยะไปขอดูได้เลยกับรายงานให้ท่านพลตำรวจโทสงครามทราบทุกระยะเช่นกันจนถึงวันขนยาบ้าหกล้านเม็ดผมกับท่านผู้บัญชาการสงครามได้ร่วมกันวางแผนจับกุมจนได้ผู้ต้องหาและของกลางจนครบมีหรือผมจะไม่รู้ไม่เห็นกับสองหูสองตา เป็นคำให้การของพันโทวิเชียรที่สะกดเอาทุกคนที่มาจากกรุงเทพถึงกับนิ่งงันราวกับโดนสาปไปแล้ว หักหลังกันนี่ว่าเสี่ยโยธินโพล่งขึ้นด้วยความแค้นครับผมหักหลังน้องชายของเสี่ยและทุกๆคนแต่ผมหักหลังเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินและเพื่ออนาคตของเยาวชนของชาติที่ติดยาบ้ากันเท่าไหร่แล้ว พันโทวิเชียรหันไปเน้นเสียงใส่นายโยธีซึ่งเงียบเสียงลงไปในทันที พลตำรวจโทสงครามรีบหันหน้าไปทางอัยการเอกภพ เมื่อกี้ท่านว่าผมตั้งข้อหามั่วไปหมดผมขอเรียนกับท่านว่าผมตั้งมั่วๆแบบนี้มาสิบกว่าปีแล้วกับผู้ต้องหายาเสพติดทุกชนิดร้อยกว่ารายติดคุกหมดประหารชีวิตสิบสี่รายจำคุกตลอดชีวิตหกสิบรายและผมก็ขอเรียนกับท่านอัยการอีกว่าที่ผมตั้งข้อหามั่วๆที่ท่านว่าน่ะอัยการจังหวัดนั้นๆไม่เคยตีสำนวนกลับไม่ผมตั้งข้อหาใหม่สักครั้งเดียวนะครับเพราะฉะนั้นที่ท่านกล่าวหาผมผมไม่ถือสาหรอกครับ อัยการเอกภพหน้าแดงจัดหุบปากเงียบ เอาละเอาละอย่าเพิ่งทะเลาะกันเราคนไทยด้วยกันหน้าหันหน้าเข้าหากันอีกสักครั้งสินายเอกมลลุงของก้องเกียรติรีบไกล่เกลี่ย ท่านสงครามครับพวกเรารู้หน้าว่าท่านน่ะสุดยอดของตำรวจยุคนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นลดลาวาศอกให้พวกเราอีกสักนิดเถอะไม่เห็นแก่หน้าพระก็เห็นแก่หน้าชีก็ยังดี ถ้าเป็นเวลาปกติคงมีคนปล่อยก๊ากกันแน่แต่นี่บรรยากาศเครียดขมึงทุกคนมีสีหน้าไม่ผิดกินบรเพชรเป็นด้นด้น คุณเอกมลครับผมให้ทั้งสองคนแล้วนะครับถ้าผมไม่ให้เหลือสักคนนั่นสิ ว่าผมไม่ลดลาวาศอกได้ มือปราบสิบทิศบอกกับสสดังซึ่งหลุดปากครวญเบาๆโธ่ พลตำรวจเอกมาลาได้รับการกระทุ้งจากรัฐมนตรีดิลกเบาๆเพื่อเป็นกองหลังที่เติมขึ้นมา ผู้การสงครามไว้ไมตรีสักนิดให้กับท่านพลเอกรักษกุลและท่านรัฐมนตรีดิลกเถอะครับอย่างที่ท่านรักษกุลเสนอมาผมว่ามันไม่น่าเกลียดนะครับทุกวันนี้มีแต่ข่าวตำรวจทหารปะทะชาวเขาหรือว่าชนกลุ่มน้อยแล้วยึดยาบ้าได้ทีเป็นแสนเป็นล้านเม็ด เมื่อผู้การไว้ไมตรีจิตเช่นนี้ละก็นอกจากเราจะได้คบหากันสนิทใจในภายภาคหน้าแล้วผู้การยังได้บุญได้กุศลด้วยที่สำคัญที่สุดทุกคนที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้ติดค้างบุญคุณท่านอย่างใหญ่หลวงด้วยผมเองก็ขอจากคุณด้วยนะเหตุที่ขอนะไม่ใช่อะไรหรอกไม่อยากจะเห็นผู้ต้องหาทั้งหมดโดนประหารชีวิตโคกระบือเขายังถ่ายชีวิตไว้นี่คนแท้ๆตั้งหลายคนด้วยท่านจะไม่ให้ถ่ายชีวิตพวกเขาเชียวหรือครับ เป็นวาทะของรองผบตรที่น่าฟังทีเดียวแล้วน่าใจอ่อนเอามากๆด้วย เวลานี้ภายในห้องนั้นเงียบกริบเข็มตกสักเล่มก็คงจะได้ยิน สายตาทุกคู่พุ่งตรงมาที่ใบหน้าของมือปราบสิบแผ่นดินสองหูทุกคนก็เงียบฟังคำพูดของเขาที่จะเปล่งออกมาแบบไหนอย่างไร ในที่สุดทุกคนก็หน้าตาตื่นเมื่อเขาเอ่ยออกมาช้าๆว่า จะให้ผมยกเลิกตามที่ขอมาทั้งหมดก็ได้ครับแต่ท่านพลเอกรักษกุลท่านรัฐมนตรีดิลกและท่านสสเอกมลซึ่งอยู่ในวงการนิติบัญญัติช่วยออกกฎหมายใหม่โดยเฉพาะประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดซึ่งระบุว่าผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบโดยทุจริตต้องถูกจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปีให้เปลี่ยนเป็นผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เช่นเปลี่ยนตัวผู้ต้องหาได้ของกลางก็ให้ลดลงเหลือนิดเดียวไถเงินสามล้านบาทแล้วไม่มีความผิดใดๆทั้งสิ้น ครับเมื่อพวกท่านเปลี่ยนกฎหมายได้ตามนี้แล้วล่ะก็ผมตกลงครับแต่ถ้ายังเปลี่ยนไม่ได้ผมก็ขอดำเนินคดีไปตามนั้นไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ เป็นการเปรียบเทียบเหน็บแนมและตีวัวกระทบคราดไปถึงตำรวจโรงพักงุ้มฟ้าท้ายสุดหักหน้าบิ๊กบิ๊กในห้องประชุมชนิดที่มีเสียงดังเปาะไปเลยทีเดียว แบบนี้มันไม่รักกันนี่ว่าคุณคิดว่าคุณใหญ่นักเหรือสงครามผมจะบอกให้ไม่มีใครใหญ่ค้ำฟ้าหรอกไม่มีใครใหญ่เกินเส้นสายด้วยคุณส่งสำนวนไปสิผมจะวิ่งอัยการวิ่งศาลให้คุณดูรับรองไม่มีติดคุกก็แล้วกัน พลเอกรักษกุลทุบโต๊ะกระแทกเสียงใส่แบบน็อตหลุดหมดทุกตัว ถ้าเป็นคนอื่นที่สันหลังหวะและไม่มีเกียรติภูมิอันเกริกไกรเช่นมือปราบสิบแผ่นดินแล้วล่ะก็ขวัญหนีดีฟอขี้หดตดหายแน่ๆ เพราะพลเอกรักษกุลนั้นบารมีคับฟ้าและมีหวังได้เป็นรัฐบาลสมัยหน้า ทหารที่เป็นลูกน้องก็มากมายแต่นี่มือปราบสิบแผ่นดินผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านคุกผ่านกระสุนปืนผ่านมือผ่านตีนมามากจึงโต้กลับไปเสียงกระหึ่ม ถ้าผมไม่รักดีคงไม่ได้ไต่เต้ามาถึงขั้นนี้หรอกทั้งทั้งที่ผมมาจากพลตำรวจนะครับเรื่องที่ท่านถามผมว่าใหญ่นักเหรอผมขอตอบว่าตัวผมแค่นี้แต่นายของผมสิใหญ่มากใหญ่จริงๆนายของผมที่ว่าก็คือประชาชนครับและนายของผมก็รักผมมากด้วยไม่จริงเว้ยจริงครับหากผมตั้งโต๊ะขอรายชื่อนายของผมห้าหมื่นรายเพื่อขับไล่นักการเมืองที่ให้ลูกน้องหาเงินเข้าพรรคโดยการค้ายาบ้ารับรองไม่เกินสามวันได้ครบแน่ฮีจะมากไปแล้วเว้ยเอกมลคุณว่าไปสิอัยการเอกภพด้วย พลเอกรักษกุลออกอาการเครียดแค้นสุดๆหันไปสั่งรองหัวหน้าพรรคและอัยการในทีมงานเพื่อทิ้งหมัดตายใส่มือปราบสิบแผ่นดินเข้าให้แล้ว ผู้กำกับสนามรองผู้กำกับขันตีสวปอาริยะและสวสสกิจใจระทึกจ้องมองอัยการเอกภพและสสเอกมลเขม็งเพราะรู้ดีว่าคนทั้งสองจะเล่นงานสงครามด้วยวิธีใด นายเอกมลชี้หน้าสงคราม คุณเป็นจอมบงการวางแผนให้ลูกน้องทั้งทหารและตำรวจพาในก้องเกียรติหนีจากการควบคุมแล้วเรียกเงินยี่สิบห้าล้านบาท อัยการเอกภพเสริมขึ้นอีกคุณวางแผนทุกอย่างแนบเนียนเพื่อเงินจำนวนนี้โดยสมคบกับพันโทวิเชียรผมจะเอาเรื่องคุณให้ถึงที่สุดผมมีพยานหลักฐานครบถ้วนคุณไม่มีทางรอดแน่สงคราม มือปราบสิบแผ่นดินสะดุ้งต่อชั้นผู้ใหญ่ทั้งสองนิดนึงเพราะไม่คาดว่าจะเอากันถึงขนาดนี้จึงตั้งสติอย่างแม่นมั่นเพื่อจะได้ไม่เกิดโมหะจริตตามไปด้วย เมื่อสติมั่นคงดำรงอยู่ในร่างที่แกร่งกล้าจึงเอ่ยออกไปชัดถ้อยชัดเจนว่า กล่าวหามากไปแล้วครับท่านทั้งสองผมไม่ได้ไปจอมบงการวางแผนให้นายก้องเกียรติหนีหรอกเขาหนีของเขาเองโดยมีจอมบงการอีกกลุ่มหนึ่งครับไม่ใช่กลุ่มของผมอย่างแน่นอนอย่าปฏิเสธเลยนะ เอกมลตะคอกใส่ผมจำต้องปฏิเสธเพราะผมไม่ใช่จอมบงการแต่มีจอมบงการกลุ่มหนึ่งซึ่งมีทั้งหมดสี่คนด้วยกันได้วางแผนให้ก้องเกียรติหนีโกหก เรื่องจริงครับคุณเอกมลงั้นก็เอาหลักฐานมาดูสิได้ครับ พลตำรวจโทสงครามคว้าวิทยุแล้วกดสัญญาณสามครั้งฉับพลันนั้นประตูห้องประชุมก็เปิดออกทั้งสองบานทำให้ทุกคนในห้องนั้นเห็นถนัดกับตาว่าร่างนั้นคือใครถึงกับโพล่งเสียงดังคับห้องประชุมเฮ้ยก้องเกียรตินี่มันอะไรกันแกหนีไปแล้วไม่ใช่เหรอ ประโยคหลังคือนายเอกมลผู้เป็นลงที่ตะโกนถามไปสุดเสียงอย่างลืมตัว ตำรวจโรงพักงุ้มฟ้าทั้งสี่นายคือสนามขันตีอริยะเล็กกิจถึงกับลืมหายใจไปชั่วขณะเมื่อร่างของก้องเกียรติปรากฏขึ้นทั้งทั้งที่เชื่อล้านเปอร์เซนต์ว่าหนีเข้ากลีบเมฆไปแล้วพร้อมกับร้อยตำรวจโทชัยรัตน์ จ่าสิบตำรวจอาทิตย์และจ่าสิบตำรวจสวัยประคองปีก้องเกียรติซึ่งหน้าตาฟกช้ำดำเขียวเข้ามาโชว์ตัวจัดจะในห้องประชุม ประตูห้องประชุมปิดโดยตำรวจที่อยู่ข้างนอก นี่มันอะไรกัน พลเอกรักษกุลถามเสียงดังอีกครั้ง พลตำรวจโทสงครามเอ่ยขึ้นนายก้องเกียรติหนีจากห้องฉุกเฉินครับแต่ไปไม่รอดไม่รอดยังไงประเดี๋ยวผมจะบรรยายให้ชัดเจนแต่ตอนนี้ผมขอชี้แจงเรื่องที่คุณเอกมลกล่าวหาผมว่าเป็นจอมบงการวางแผนกับลูกทีมให้ก้องเกียรติหนีเพื่อรับเงินยี่สิบห้าล้านบาทนั้นไม่ใช่ผมแต่เป็นพวกนั้น มือปราบสิบแผ่นดินชี้ไปที่กลุ่มของผู้กำกับสนามเฮ้ยอะไรกันอีกล่ะเนี่ย พลเอกรักษกุลโพล่งขึ้นประโยคเดิมอีกครั้ง ผู้กำกับสนามเป็นจอมบงการรองผู้กำกับขันตีสวปอริยะสวสสกิจเป็นลูกทีมวางแผนให้นายก้องเกียรติหลบหนีโดยเรียกเงินยี่สิบห้าล้านบาทโดยให้ร้อยตำรวจโทชัยรัตน์เป็นหมากตัวสุดท้ายไปรอรับหลังห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลงุ้มฟ้าไม่จริงครับผมขอปฏิเสธ ผู้กำกับสนามรีบโพล่งขึ้นเมื่อตั้งสติได้หลังจากที่ช็อกไปชั่วครู่จริงครับ พร้อมกับพูดพลตำรวจโทสงครามกดสัญญาณวิทยุอีกครั้งประตูเปิดออกพลั่วทำให้ทุกคนมองเห็นร่างร่างหนึ่งเนื้อตัวมอมแมมอ่อนระทดระทวยโดยสิบตำรวจเอกชัยยากับจ่าสิบเอกกมลประคองซ้ายขวาเข้ามานั่งในห้องประชุมหาชัยรัตน์ กลุ่มตำรวจงุ้มฟ้าหลุดปากตาเบิกกว้าง